เกษตรกรเมืองสงขลาปลูกพืชผักพืชไร่สร้างรายได้เสริมให้ครอบครัว เกษตรกรบ้านยางงามหมู่ 9 ตำบลทุ่งหวัง อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา หลายราย ปลูกพืชผักพืชไร่ผสมผสาน หมุนเวียนคาดเก็บเกี่ยวสร้างรายได้ก่อนฝนหนัก และนายสมเกียรติแก้วมุก ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านยางงาม ก็เป็นเกษตรกรรายหนึ่ง ที่ใช้เวลาว่างจากงานราชการทำงานช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ในฐานะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน หันมาปลูกพืชผักและพืชไร่ สร้างรายได้เสริมเลี้ยงครอบครัวตลอดทั้งปี ในพื้นที่ประมาณ 2 ไร่ ในแปลงจะมีพืชผักหลากหลายชนิด ประกอบด้วย ผักบุ้งแก้ว ฟักทอง มะเขือเปราะ พริกขี้หนู ส่วนพืชไร่ก็มีทั้งข้าวโพดหวานและมันเทศ ซึ่งจะแบ่งแปลงปลูกเป็นรุ่นๆไป ช่วงนี้จะมีผักบุ้งแก้ว มะเขือเปราะ พริกขี้หนู และมันเทศ สามารถเก็บผลผลิตบริโภคและจำหน่ายได้แล้ว ส่วนฟักทองและข้าวโพดหวานยังไม่สามารถเก็บผลผลิตได้ คาดว่าสามารถเก็บผลผลิตได้ก่อนที่ฝนจะมาหนักในช่วงปลายปีนี้แน่นอน ทั้งพืชผักและพืชไร่ที่ตนปลูก เป็นพืชอายุสั้น ปลูกง่ายให้ผลผลิตเร็ว และเป็นที่ต้องการของตลาด ผลผลิตที่เก็บเกี่ยวได้ จะนำไปขายเองที่ตลาดนัดในชุมชนตอนเย็นทุกวัน หรือตามที่ลูกค้าสั่ง สำหรับมะเขือเปราะราคากิโลกรัมละ 30 บาท พริกขี้หนูกิโลกรัมละ 200 บาท ส่วนมันเทศกิโลกรัมละ 25 บาท ซึ่งในช่วงนี้ราคาผลผลิตค่อนข้างดี ทำให้มีรายได้เสริมให้กับครอบครัวเป็นอย่างดี นายสมเกียรติกล่าวว่าตนและเพื่อนบ้านหลาย ๆ คนในหมู่บ้านยางงาม จะปลูกพืชผักและพืชไร่ที่ปลูกง่าย ให้ผลผลิตเร็ว หมุนเวียนกันสร้างรายได้หลัก หรือรายได้เสริมให้แก่ครอบครัวตลอดทั้งปี ซึ่งพื้นที่ปลูกจะเป็นที่ลุ่ม ช่วงฤดูฝนน้ำจะท่วมขังได้ เกษตรกรทุกคนจะวางแผนในการปลูกพืช ให้เก็บเกี่ยวได้ ทันก่อนที่ฝนจะตกหนักน้ำท่วมในช่วงปลายปีนี้แน่นอน ทั้งพืชผักและพืชไร่ที่ตนปลูก เป็นพืชอายุสั้น ปลูกง่ายให้ผลผลิตเร็ว และเป็นที่ต้องการของตลาด ผลผลิตที่เก็บเกี่ยวได้ จะนำไปขายเองที่ตลาดนัดในชุมชนตอนเย็นทุกวัน หรือตามที่ลูกค้าสั่ง สำหรับมะเขือเปราะราคากิโลกรัมละ 30 บาท พริกขี้หนูกิโลกรัมละ 200 บาท ส่วนมันเทศกิโลกรัมละ 25 บาท ซึ่งในช่วงนี้ราคาผลผลิตค่อนข้างดี ทำให้มีรายได้เสริมให้กับครอบครัวเป็นอย่างดี สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม 064 963 6700
ใช้ไปสักขนาด จะไปที่ต้องช่วยก่อน ได้